สวัสดีครับ ผมโค้ชเชน โฟร์ ทรี ครับ วันนี้ครับเรามาอยู่ที่นี่ครับไร่ตาชาครับอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ พื้นที่ตรงนี้ครับปลูกปาล์มน้ำมันครับ โดยพื้นที่ประมาณ ห้า ไร่เศษๆปาล์มน้ำมันประมาณ สิบ ปีครับ เดิมต้องบอกก่อนนะครับว่า ปาล์มเนี่ยได้ปริมาณที่น้อยมากครับ ได้ประมาณแค่ สาม ตันนี่คือสูงสุดแล้วนะครับ หลังจากที่คุณพ่อนะครับได้ใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ ทรี นะครับและโฟซอยและอะมิโนเรสร่วมกัน สาม ตัวเลยนะครับทำให้วันนี้นะครับผลผลิตเพิ่มขึ้นเป็นมากกว่าเท่าตัวนะครับ โดยประมาณ เจ็ด ตันได้นะครับ วันนี้ตัดแค่ ห้า ไร่แต่ต้องใช้รถถึง สอง คันในการบรรทุกครั้งนี้เลยนะครับ ยังไงโค้ชเชนฝากผลิตภัณฑ์นะครับ ตัว โฟร์ ทรี นะครับ ฉีด สอง ช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ลงที่โคนหรือที่คอนะครับ แล้วก็ตามด้วยผลิตภัณฑ์นะครับ บวกด้วยโฟซอยนะครับ ใช้ร่วมกันได้เลยครับ และอะมิโนเรสครับ อีก ห้าสิบ ซีซี ร่วมด้วยกันนะครับ ทุกเดือนเดือนละครั้ง ฉีดที่โคนต้นถ้าต้นสูงฉีดที่โคนต้น หรือถ้าต้นเล็กฉีดที่คอต้นได้เลย วันนี้โค้ชเชนฝากผลิตภัณฑ์ โฟร์ ทรี กับพี่น้องเกษตรกรปาล์มน้ำมันด้วยครับ ขอบคุณครับ